ครับสิ่งที่ยืนยันได้และ นะครับเป็นที่ประจักษ์พวกเราก็คงทราบนะครับว่า ยังไม่เคยมีรัฐบาลไหนไม่เคยมีหัวหน้ารัฐบาลหัวหน้าพรรคใดๆนะครับที่สามารถ ไปเชื่อมสัมพันธไมตรีให้เกิดความแนบแน่นให้เกิดครับซึ่ง การนำนักธุรกิจมาครั้งนี้มันก็จะทำให้ประเทศไทยของเรานะครับมีเศรษฐกิจกับทางประเทศทางตะวันออกกลางได้อย่างเข้มแข็งนะครับไม่เหมือนในอดีตที่เรา มีความสัมพันธ์ที่ ไม่มากเท่านี้อันนี้จึงเป็นการแสดงให้เห็นว่านะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐของเรามีความตั้งใจที่จะพัฒนาให้พี่น้องทุกชาติศาสนาของประเทศไทยของเรามีความเข้มแข็งสามารถประกอบสัมมาอาชีพได้อย่างอิสระและมีความเข้มแข็งต่อไป รวมถึงท่านสื่อมวลชน นะครับ จำนวนมากนะครับแล้วก็ว่าที่ ผู้สมัคร รับเลือกตั้งของ ภาคใต้ของเรานะครับวันนี้ นะครับก็ได้นำ ว่าที่ผู้สมัครของเรานะครับจำนวนเบื้องต้นนะครับถึง19คน19ท่าน19ผู้สมัครนะครับ
นายบุรหันสมอเขต4ค่ะ นะคะเริ่มเสียงดังขึ้นนะคะเขต6ค่ะ เขต3ยะลาค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะนายอามินมะยูโซะเขต2นราธิวาสค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยนะคะครบถ้วนสมบูรณ์
ไปครับ 1 2 3ครับ